สวัสดีครับเคยรู้สึกกันไหมครับว่าเราอยากเห็นคนที่เรารักมีความสุขในทุกๆวัน โดยเฉพาะผู้สูงอายุในบ้านของเรา วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ ถนอมวัยเก๋าอย่างมีความสุขนะครับเพื่อจะมาดูกันว่าการดูแลหัวใจของท่านเนี่ยมันสำคัญไม่แพ้การดูแลร่างกายเลย และเป็นกุญแจดอกสำคัญสู่คุณภาพชีวิตที่ดีอย่างแท้จริงครับ คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราคุยกับผู้ใหญ่ที่บ้าน เราก็มักจะถามไถ่ท่านด้วยความห่วงใยใช่ไหมครับว่า วันนี้กินข้าวหรือยัง หรือปวดขาไหม คำถามเหล่านี้มันก็ดีนะครับ แต่เคยไหมครับที่เราจะหยุดแล้วถามถึงเรื่องของหัวใจ และความคิดของท่านจริง ๆ จังๆสักครั้ง นี่แหละครับ คือจุดที่เราอาจจะเผลอมองข้ามไป อ่ะ ลองนึกภาพตามผมง่ายๆแบบนี้นะครับ สมมุติว่าร่างกายของเราเนี่ยมันก็เหมือนรถยนต์คันหนึ่งที่เราดูแลอย่างดีเลยนะ แต่ว่าจิตใจของเราคือคนขับครับ คนที่จะตัดสินใจว่าจะพาเราเดินทางไปไหน ทีนี้ต่อให้รถจะดีเลิศแค่ไหน แต่ถ้าคนขับไม่มีความสุขหรือหมดแรงใจ รถคันนั้นก็คงไปไหนไม่ได้อยู่ดี มันก็จอดนิ่งๆ อยู่ที่เดิม ร่างกายและจิตใจก็ทำงานแบบเดียวกันเป๊ะเลยครับ แล้ว ทำไมสุขภาพใจมันถึงได้สำคัญขนาดนั้นนะครับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของรู้สึกอย่างเดียวนะครับ แต่มันส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพกาย และคุณภาพชีวิตในทุกๆ ด้านเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่า พลังของสุขภาพใจที่ดีเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง โอ้โห คือสุขภาพใจที่ดีเนี่ยนะครับ มันส่งผลดีแบบชัดๆ เลย หลักๆ ก็มี 3 เรื่องใหญ่ๆ เลยครับ อย่างแรกเลยนะ มันเป็นเหมือนเกราะป้องกันให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น พอใจเราดี ภูมิต้านทานก็ดีตาม การนอนก็ดีขึ้นด้วย อย่างที่ 2 แน่นอนว่ามันช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตทำให้ท่านมองโลกในแง่บวก มีความสุขกับคนรอบข้าง และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากๆ เลยก็คือ มันเป็นเหมือนวัคซีนชั้นดีเลยครับ ที่ช่วยป้องกันโรคทางใจอย่างภาวะซึมเศร้า และความวิตกกังวลที่มักจะเกิดขึ้นในวัยนี้ พอเรารู้แล้วว่ามันสำคัญขนาดนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะเริ่มดูแลสุขภาพใจของท่านยังไงดีล่ะ ข่าวดีก็คือมันไม่ได้ยากเลยครับ เราเริ่มได้จากสิ่งเล็กๆ น้อยๆในชีวิตประจำวันนี่แหละ เอาละครับ เราไปดู 3 แนวทางหลักๆ ที่ทุกคนสามารถทำได้กันเลยดีกว่า โอเคครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะครับ เราจะมองการดูแลสุขภาพใจเป็น 3 เสาหลักที่มันทำงานเชื่อมกัน เริ่มจากร่างกายซึ่งเป็นฐานที่แข็งแกร่ง ต่อมาคือสมองเพื่อให้ความคิดเฉียบคมอยู่เสมอ และสุดท้ายคืออารมณ์เพื่อเติมเต็มความสุขในสังคม เดี๋ยวเรามาลงลึกกันทีละเสาเลยครับ มาเริ่มกันที่เสาแรกกันก่อนเลย การดูแลร่างกาย ลองนึกภาพตามนะครับ ชวนท่านไปเดินเล่นเบาๆ รับลมในสวนตอนเช้า หรือรำไทเก๊กช้าๆด้วยกัน คือไม่ต้องหักโหมนะครับ เอาแค่สัปดาห์ละ 3-5 วันก็พอแล้ว ส่วนเรื่องกินก็เน้นอะไรง่ายๆครับ ลดหวาน มัน เค็มลงหน่อย แล้วก็เพิ่มสีสันด้วยผักผลไม้ และปลาที่มีโอเมก้า 3 และที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆ คือการนอนครับ ต้องนอนให้พอ 7-8 ชั่วโมงต่อคืน เพราะนี่คือเวลาทองที่สมองจะได้พักผ่อนและซ่อมแซมตัวเองอย่างเต็มที่ มาถึงเสาที่ 2 ครับ การกระตุ้นสมอง เพราะสมองเราเนี่ยมันก็เหมือนกล้ามเนื้อส่วนอื่น ๆ เลยครับ ยิ่งใช้ยิ่งแข็งแรง ลองหาอะไรใหม่ ๆ สนุกๆทำด้วยกันดูสิครับ อาจจะสอนท่านใช้วิดีโอคอลคุยกับหลานๆที่อยู่ไกล หรือชวนกันเข้าครัวทำอาหารสูตรใหม่ๆ หรืออะไรง่ายๆ อย่างนั่งเล่นหมากรุกต่อจิ๊กซอว์ด้วยกันก็ได้ กิจกรรมพวกนี้นอกจากจะได้ลับสมองแล้วนะ มันยังสร้างช่วงเวลาดีๆให้ครอบครัวเราด้วยครับ
และเสาสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือการเติมเต็มด้านอารมณ์ครับ อย่าปล่อยให้ความเหงามาเยี่ยมเยียนท่าน ลองชวนท่านไปพบปะเพื่อนวัยเดียวกัน หรือสนับสนุนงานอดิเรกที่ท่านรัก ไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้ วาดรูป หรือฟังเพลงโปรด และอาจจะลองชวนท่านนั่งพักผ่อนเงียบๆ หายใจเข้าออกลึกๆ สักวันละ 5-10 นาที วิธีง่ายๆ แค่นี้ก็ช่วยให้จิตใจสงบ และลดความเครียดได้มากเลยครับ
และแน่นอนครับว่าหัวใจของเรื่องทั้งหมดนี้ คนที่สำคัญที่สุดก็คือพวกเรานี่แหละครับ คนในครอบครัว บทบาทของลูกหลานเนี่ยมีพลังมากกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ แล้วเราจะช่วยยังไงได้บ้าง จริง ๆ แล้วมันอาจจะง่ายกว่าที่เราคิดนะครับ แค่ลองนั่งลงข้างๆ ท่าน ถามคำถามง่ายๆว่า วันนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ฟังครับ ฟังแบบตั้งใจจริง ๆ โดยที่ไม่ต้องรีบตัดสิน ไม่ต้องรีบแนะนำอะไร แค่เปิดพื้นที่ให้ท่านได้ระบายความรู้สึกออกมาบ้าง ก็เหมือนปลดล็อกความอึดอัดในใจไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ลองมอบหมายงานเล็กๆ น้อยๆให้ท่านทำเพื่อให้ท่านรู้สึกว่าตัวเองยังมีคุณค่า และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการแสดงออกให้ท่านรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ และใส่ใจท่านเสมอ นี่แหละครับ คือยาใจที่ทรงพลังที่สุด แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องเป็นนักสังเกตการณ์ที่ช่างใส่ใจด้วยนะครับ เพราะมันก็มีสัญญาณเตือนบางอย่างที่อาจจะบอกเราว่า เอ๊ะ ถึงเวลาที่อาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญแล้ว เรามาดูกันครับว่ามีอะไรที่เราต้องคอยมองหาบ้าง
ให้เราลองสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่มันผิดไปจากเดิมอย่างชัดเจนนะครับ เช่น ถ้าท่านเริ่มเก็บตัวผิดปกติจากที่เคยเป็น อารมณ์ดูแปรปรวนขึ้นลงง่าย หรือเริ่มไม่ใส่ใจดูแลตัวเองเหมือนเคย แม้กระทั่งพฤติกรรมการกินหรือการนอนที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด สัญญาณพวกนี้แหละครับ ที่อาจกำลังบอกเราว่าท่านต้องการความช่วยเหลือที่มากกว่าที่เราจะให้ได้
หากสังเกตเห็นสัญญาณเหล่านี้ สิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะทำได้คือการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือคุณหมอครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่ามันเป็นเรื่องใหญ่โต แต่ให้คิดซะว่านี่คือการแสดงความรักและความใส่ใจ เพื่อให้ท่านได้รับการดูแลที่ถูกต้องและดีที่สุดครับ
และถ้าหากว่ารู้สึกไม่แน่ใจ หรือต้องการคำปรึกษาด่วนๆนะครับ ก็สามารถโทรไปที่สายด่วนสุขภาพจิตได้เลย เบอร์ 1323 โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ที่นั่นจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำและความช่วยเหลือเบื้องต้นได้ทันทีเลยครับ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากให้จำไว้เสมอว่า การที่เราสละเวลาและใส่ใจดูแลหัวใจของผู้สูงอายุในวันนี้ ก็เหมือนกับการมอบของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดที่เราจะให้ท่านได้ นั่นก็คือคุณภาพชีวิตที่ดี และความสุขในทุกๆวันที่เหลืออยู่ของท่านครับ